เว็บเติม Robux ที่ดีที่สุดสลัดบัคเติมง่ายขั้นต่ำเพียง 35 บาท เล่นไปด้วย เติมไปด้วยได้ เร็วสุด 5 นาที ไม่ต้องห่วงเรื่องโกง เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมา 4 ปีแล้ว ไม่ได้มีแค่เติม Robux ถ้าใครอยากได้ของต่างๆใน Grow a Garden เขาก็มีขายกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวก่อนทุกคน ถ้าบอกว่ามาจากช่องกัปตันเล่นเกม รับไปเลยไอเทมหัววาฬสุดน่ารักงุยโอเคครับทุกคนวันนี้เรามาสร้างทางหนีออกจากคุกกันนะครับ ก็คือนี่เราจะต้องหนีจากไอ้คุณตำรวจน้ำลายยืดน้ำลายย้อยไอ้นี่นะครับ ก็คือเราจะต้องทำท่อนะทำท่อแบบว่าต่อจากห้องแบบ ห้องเขาเรียกว่าอะไรวะห้องคุกอ่ะต่อจากห้องคุกเราไปจนถึงทางออกนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงจังใสนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับตอนนี้เราก็จะได้อยู่ในห้องคุกของเราแล้วนะแล้วก็คือหน้าที่ของเราเนี่ยครับก็คือเราจะต้องไปเอาแผ่นอันนี้มานะเป็นแผ่นเหมือนน่าจะแผ่นแปะท่อมั้งนี่แล้วเราก็จะเอามาแปะท่ออย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆเลยเนาะไปเรื่อยๆจนถึงตรงนู้นนะแต่คือตำรวจมันสามารถตื่นได้พอตำรวจตื่นเนี่ยมันก็จะว้าวุ่นเลยนะครับนี่เราก็จะต้องแอบ นี่ตำรวจตื่นแล้ว ตื่นยัง เฮ้ยตำรวจตื่นแล้วครับพอตำรวจตื่นเนี่ยมันก็จะออกมาไล่ล่านะยื้อนั่นเพื่อนเราเรียบร้อยไปแล้ว ผมจะออกไปช่วยเพื่อนดีไหมวะ ยังโอเค โอ้ผมออกไม่ได้เลยว่ะผมไม่กล้าออกเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาตรงนี้หยิบท่อแผ่นท่อปั๊บนี่เราแอบเราเข้า ออกเฮ้ยจะมาบังทำไมล่ะ ไอ้นี่ขยันบังจริงๆ โอเคครับไปหมดเวลาละนี่พอหมดเวลาเราก็จะต้องเอาท่อที่เราเก็บมาเนี่ยครับคือจริงๆมันถือได้ทีละหลายอันนะ เนี่ยเดี๋ยวผมถือให้ดูมันถือได้ทีละหลายอันซึ่งมันดีมากนะครับจะได้ไปแบบว่าทีเดียวเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ โอเคนี้เราน่าจะเป็นตู้แอบนะสามารถแอบในตู้นี้ได้ นี่โอเคตอนนี้มีอยู่3แผ่นครับอู้เพื่อนคนอื่นเขามีกันโคตรเยอะเลยอ่ะผมมีนิดนึงเองทำไมตำรวจมันไปอยู่ตรงนั้นวะน่ะ มันติดบั๊กหรือมันติดอะไรน่ะ โอเค เฮ้ยอะไรแวบๆอ๋อโอเค นี่เราเปิดแถวนี้เลยนะนี่มีเห็นไหมปุ๊บก็หยิบมาปุ๊บเปิด ปิดเปิด ปิด นี่ไม่ค่อยมีอะไรเลยอะเฮ้ยทำไมตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยอุ้ยตำรวจตำรวจตำรวจหมดเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมด ตำรวจจะมาว่ะตำรวจติดบั๊กเหรอ ให้ตำรวจติดบั๊ก ทุกคนตำรวจติดบั๊กว่ะ พี่ ทุกคนผมว่าตำรวจมันติดบั๊กแน่เลยเอาอย่างงี้ก็หวานเจี๊ยบดิมันไม่ติดมันไม่ติดมันไม่ติดผมมันน่าไปไม่ไปล่อไปว่า ผมไม่น่าไปล่อมันออกมาเลยเมื่อกี้มันก็ติดบั๊กของมันดีอยู่แล้วจะไปล่อมันทำไมวะ โอ้ยโอเคหมดเวลาละไอ้ตำรวจนี่มันแบบว่าจริงๆมันล่าแค่ประมาณ10 นาทีเองมั้งเอ้ยไม่ใช่10 นาที10 วิ20 วิเอง เปิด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 ไอ้นักโทษก็มีอยู่แค่นี้แหละ มีอยู่แค่นี้ต้องสามัคคีกันหน่อยนะครับ โอเคไป เราไปต่อท่อกันเลยดีกว่า นี่เป็นไงโคตรนักโทษ VIP อ่ะ สามารถเปิดกรงเองได้ด้วย โคตรตึง โอเคครับ นี่เราเดินตามทางนี้มาเลยฮะ แล้วก็ต่อท่อครับ ปั๊บปั๊บ โอ้โหติดต่อได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โคตรเยอะเลยนะครับโหดูเพื่อน เพื่อนเอามาวางอย่างนี้นึกว่าไอ้เนี่ยบาวนี่อ่ะ โอเคปุ๊บได้ไปหนึ่งอัน อ่ะสองอ่ะ ตำรวจ นะจริงก็มาดินะจริงก็ขึ้นมาน้องนะจริงก็ขึ้นมานะจริงก็ขึ้นมาน้อง มันขึ้นมาจริง แอบแอบแอบตู้ ตำรวจอยู่หน้าเลย คือตอนนี้ผมแอบอยู่ในตู้นะครับ เฮ้ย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 อะไรแวบๆน่ะ ถ้าสมมติเราเปิดเราจะโดนไหมวะคนดู ผมไม่กล้าเปิดเลยดูดิ คือถ้าสมมติเปิดทีเดียวปุ๊บเลยโดนเลยนะ ได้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 อย่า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 ไปแก้ดัดแก้ดัดบอ อุ้ยไอ้เพื่อนมันไปอยู่ตรงนู้นละ ปั๊บอุ้ยนี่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 ปึ๊บเฮ้ยเอาจริงไปได้แล้วเนี่ยถ้าสมมติเอามาต่อตรงนี้หน่อยน่ะ แต่คือผมว่ามันต้องเรียงมาจากตรงนี้เว้ยแล้วใครมาไปสรรหาต่อตอนท้ายมันอ่ะคือแทนที่จะมาต่อตรงนี้เนาะมาต่อท้ายเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ จนผมเพิ่งเห็นว่า มันมีตรงนี้ด้วย มันจะที่แอบอุ้ย อันน่ะแอบเนียนเหลือเกินนะเนี่ย โอเคเหลืออีก10 วิว่ะ10 วิอุ้ยนี่ห้องน้ำ เฮ้ยห้องน้ำนี่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยห้องน้ำ แผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งปุ๊บโอเค เห็นตรงนี้อีกอันหนึ่งปั๊บโอเคสวยปิดประตู อุ้ยนี่โคตรเยอะหูยดู คนทุกคนดูผมเก็บดิ โคตรเยอะบอกเลย ตำรวจมา ปิดประตูได้ปะเฮ้ยปิดประตูได้ปะ ตำรวจมาทุกคนตำรวจไม่มี ตำรวจมา โหตำรวจผมจะแตกอยู่ผมขี้อยู่คุณตำรวจเข้ามาทำไมเนี่ยครับคุณตำรวจโอ้อะไรวะ กำลังขี้เลยเอ้ยกำลังอื้อเลยครับ โอเคคุณตำรวจไปพักเบรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูผมถือมาโห เรียกได้ว่าบึมบัมสลัมโบฮะไม่มีแต่บึมบัมซัมเบ้ไม่ใช่เหรอแค่นี้บึมบัมสลัมโบไง เปิด มีปะมีปะไม่มีโอ้ เคนะผมจะเอาขึ้นไปใส่เลยแล้วกันนะ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่อะนะ4ประมาณกี่อันวะเนี่ยไม่ คือนับไม่ถูกเลยอะ โอเคโอ้โหแล้วอีก10 วิ ทำไมเวลามันผ่านไปไวจังวะโอเคนี่ครับต่อเลยต่อปั๊บปั๊บปั๊บนี่โอเค ได้อยู่นะอุ้ยไกลอยู่นะ ไม่ไกลแหละผมพูดเล่นไปงั้นอะ จริงคือมันไม่ไกลเลยอะ ดับปัดตับนี่นอนเชือบหายตัวครับนี่ไง งงดิ งงดิอาจจะแอบอาจจะแอบฮึบ มันงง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  คือถ้าสมมติผมนอนหามันจะได้ปะ หรือว่ามันห้ามให้ตำรวจเห็นอย่างเดียววะ ตำรวจไม่มองเลยว่ะ ขี่ตำรวจไปละไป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 นอนซะนะลุงไปไปไปลุงน้ำลายย้อยน้ำลายยืดนะครับ ผมรู้สึกว่าในห้องน้ำอ่ะเยอะสุดแล้วหลายชิ้นจัดหรือมันบางทีมันก็แล้วแต่ปะ แล้วแต่มากกว่า ใช่บางทีแล้วแต่ ดูดิเมื่อครั้งที่แล้วมาน้อยอยู่เลยตรงนี้เยอะละ หุ้ยจริงๆเรามาเกินครึ่งทางแล้วนะครับเหลือแค่414 428 432 4 16 4 5 20 24เหลืออีก24แผ่นเอ้ย ก็เยอะอยู่แหละ24แผ่นน่ะ <laughs> ใช่ปะผมคิดถูกว่าก็อันละ4ใช่ปะแล้วก็มีกี่อันวะเนี่ย เออช่างมันเถอะนะครับผมก็ไม่ได้ฉลาดอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้อะไรปุ๊บเนี่ยโดดไปเลยว่าเผื่อๆน่าจะรอดนะเนี่ย โดดปุ๊บแล้วออกไปคนเดียวเลยตึง มาว่ะตำรวจมาปิดประตูชึบ ตำรวจมาอีกแล้วทุกคน ตำรวจอยู่ข้างล่างเลยทุกคนเห็นปะ ตำรวจเดี๋ยวผมให้ดูตำรวจ เข้าห้องน้ำอยู่ว่ะ เพื่อนมันจะได้นั้นน่ะ อีก1 วิโอเคชิวเลยปั๊บโอเค มาเพื่อนเราเนี่ยแหละเขาเรียกว่าอะไรพระเอกมาจนได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวผมจะไปเป็นพระเอกไปช่วยทุกคนเอง เรื่องนี้แหละฉันน่ะถนัดที่สุดแล้วเรื่องแหกคุกน่ะฉันน่ะคือนักโทษ ที่อยู่ในคุกนี้น่าจะเฉยๆได้แหละไม่มีอะไรหรอกโอเค นี่ละนี่ละ ปั๊บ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 เฮ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอันนี้นิดเดียวจริงๆนิดเดียวเลยอ่ะดูดิ มันก็ไม่นิดเดียวนี่หว่ามันก็เหลือตรงนี้ อีกกี่อันวะเนี่ย เก็บจนท้อแล้วนะไอพี่ดำคนนี้ก็ไม่ช่วยอะไรเลยเฮ้ย หรือไอ้นี่ดำลืมไปผมก็ดำเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยทำไรทำไรทำไรเฮ้ย โอเคตำรวจอยู่ตรงนู้น ตำรวจอยู่ตรงนู้นหลังจากการคาดคะเนกัปตันไม่รีรอแล้วลงไปเลยครับเข้าห้องน้ำฮะ ห้องน้ำห้องน้ำ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย เหลือจะเชื่อ ห้องน้ำไม่มีอะไรเลยตำรวจมา ปิด โอ้ เราอยู่กันสองคนน่ะ ในห้องน้ำ2 ต่อ 2น่ะนี่นะ เกือบละเกือบจะ feel โรแมนติกละ โอเค ผมพูดคำว่าโอเคไปกี่รอบวะ พี่มีแผ่นท่อวะให้ผมยืมหน่อย อีกสักประมาณ10 แผ่นนะพี่เดี๋ยวผมมาคืนนะ ไม่คืนหรอกบิด แต่มันไม่มีจริงนะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนไปเอามาจากไหนกันหมดวะ เพื่อนหยิบมาขโมยทั่วโลกเลยมั้ย คือดูดิมันแบบแทบไม่เหลือให้เก็บเลยอะ คือเพื่อนมาเหนือผมเหลืออะไรอะไม่เหลือดิ อย่างเงี้ย ไม่เหลือจริงว่ะ ไม่เหลือจริงว่ะ โห ดูดิ โหโคตรเยอะบอกเลย เขาบอกว่าตอนนี้คุณกาดกำลังจริงจังนะครับ ทำไมจริงจังอ่ะอ๋อคือถ้าสมมุติมีคนแบบว่ามีคนล้มนะครับคือเขาจะโหดขึ้นประมาณ 115% โหพี่ชายเอาสุดเกินไปเปล่า มาวะตำรวจมาวะ เดี๋ยวผมจูงให้ดู มันมาจริงนะแบงค์เงยเดิมเหมอเดิมเหมยเกยเกยหนาว เฮ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ในนี้โคตรเยอะในนี้โคตรเยอะโอ้ในนี้โคตรเยอะ นี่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 ปึ๊บโอเคห้องน้ำห้องน้ำแหล่งฟาร์มของเลยครับที่นี่ครับปึ๊บโอเค นี่เพื่อนไม่มีอะไรละเราเก็บหมดละ เราโหดเงี้ยเก็บหมดเลย อุ้ยนู่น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 โอเค ปึ๊บข้างล่างอีกปึ๊บนี่ เฮ้ย ผมว่าน่าจะออกได้แล้วนะเนี่ย ดูดิอีกนิดเดียว คนผมว่ามันอีกไม่ไกลว่ะ อีกไม่ไกลว่ะแชท เปิดปั๊บ มาฮะมาฮะอุ้ยตรงอัน ช่างมันเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ปั๊บ โอเคอีกนิดเดียวหูเพื่อนก็เยอะตรงนั้นก็เยอะแล้วตรงนี้ก็เยอะ ผ่านดูดิโอ้โหทางเดินคนแบบ โคตรดี เฮ้ยเฮ้ยเอาออกได้แล้วออกได้แล้ว เย่ออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้วเพื่อนเพื่อนมาเร็วเพื่อนเพื่อนมาเร็ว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  เย่ ออกได้แล้วทุกคนในที่สุด รอดแล้วเหรอ รอด เย้ โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายหนีออกจากคุกแล้วเว้ย